พี่ครับพี่ครับวันนี้ผมมีอะไรมาระบายครับพี่
พูดได้ทุกเรื่องเลยนะครับคุณเทสวันนี้มีอะไรมาเหรอครับ
Yeah.
พอดีผมไปเจอเพื่อนปลอมครับพี่แล้วผมควรทำไงกับมันดี
เพื่อนปลอมของคุณเป็นยังไงล่ะครับหรือว่าประมาณ
Listen.
ไหนครับช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
Hey yo, what the fuck?
พอดีมันหลายเรื่องครับพี่เดี๋ยวผมทยอยเล่าให้พี่ฟังได้ไหมครับ
เล่ามาได้เลยครับ
อ๋อ ขับรถต้องมาจากบางบอนอ๋อและแก๊งก็ไม่มีและมึงลองมองดูดีๆว่ากูไม่มีทอง
ยา มีปลอม ที่พวกกูไม่มี ครับ
และแก๊งพวกมึงมันยังปลอม
มันยังปลอม
พวกมึงโตกันมาในกะลาทอง
ยังไงต่อครับมาในยุคประยุทธ์
กูโตกันมาในยุคประยุทธ์แต่กูไม่มีวุฒิการศึกษาแต่การกินคนดีกูไม่เป็นนิสิตพวกมึงยังอคติกับคนที่สนิททำมึงอยากสนิทกับกูกูให้ในคำเดียวมึงยังเทียบไม่ติดคำที่กูสบถออกมากูไม่จดกันสักบามึงก็ดูดิพวกกูมาสดกันทุกคาพวกมึงอยากเป็นศพกันทุกคากูยิงมันตายได้ทุกที่ถ้ามึงอยู่ในกะลา
วุฒิการศึกษาแต่การกินคนดีกูไม่เป็นนิสิตอุ้ย ตีกับคนที่สนิท คำเดียวมึงเทียบไม่ติดอย่างนี้ต้องเล่นให้หนักแล้วเนี่ย ครับ เจนครับเจน
อ๋อ มึงกลับมาที่สัตหีบมึงจะรู้ว่าใครใหญ่
ไทยใหญ่ขนาดไหนครับ
คำที่มึงพูดมากูว่าไม่จริงมากมึงอย่าให้ค่ากับคนที่ไม่ให้มาก
ได้พี่
คนอย่างมึงมันมีค่าพอคนอย่างมึงมันบ้าบอแล้วคนอย่างมึงไม่มีค่าพอ
พอ
กูไม่นับเป็นเพื่อนคนในแก๊งว่ะแต่คนมึงอยากจะอยู่ในไมจีกูไล่มึงกลับไปเทิร์นจีกูไล่มึงกลับไปตายดีกูว่าคนอย่างมึงมันไม่ตายดีกูไล่มึงกลับไปไปไกลไปไกล
ผมว่าน่าจะใช่นะครับ ผมว่าน่าจะใช่นะครับที่ไม่ตาดีเนี่ย
ผมก็ว่างั้นนะพี่มันมีหลายเรื่องพี่ผมยังไม่ได้เล่าเลย
อย่า เรา สามารถเล่าได้เลยนะครับคุณเทนเอสพูดได้เลยนะ
ได้เลยครับ
พูดไม่จริงอย่าพูดมากไอสัตว์ this for fuck cap
มันขนาดไหนครับเนี่ย
Get the fuck out here.
เจนครับเจน
Get the fuck out of here.
เจนครับเจน
คนอย่างมึงมันไม่จริงมาก
ครับ
และกูไม่ให้ค่ามาก
อ้าว
คนอย่างมึงไม่เคยเข้าข้าง
ยังไงต่อครับ
และคนอย่างมึงไม่จริงมาก
ครับ
คนอย่างมึงไปทำเหี้ยอะไรก็ไป
เอ้า
กูไม่รับเป็นคนอย่างมึงเป็นเพื่อนควาย
ทำไมเป็นงั้นล่ะ
คนอย่างมึงมึงมีค่าไง ถึงจะมีค่ากูก็นับเป็นสนิทไป
เอ้า
กูใช้ยาเพื่อบรรเทารักษาใจแต่ความคิดมึงไม่ช่วยรักษาอะไรความเป็นเพื่อนกับมึงกับกูไม่มีค่าแต่คนอย่างมึงมันไร้ค่า
ฟัก เอ้า ทำไมล่ะ เอ้า
จนกูอยากจะฆ่ามึงอยู่ที่บ้านย่า
เจนครับเจน
ต่อให้มึงมีค่ามากพอกูว่าไม่เห็นค่า คนอย่างมึงไม่มีค่าพอ
เอ้า
คนอย่างมึงมันบ้าบอ
เอ้าแล้ว
แล้วคนอย่างมึงไม่จริงมากอย่ามาตัดคำเพื่อนกับกูมาก คนอย่างมึงไม่มีค่าพอที่กูจะเห็นค่าอ้อ
เอ้า
คนอย่างมึงพูดเชี่ยอะไรไม่จริงหรอกมันจะขายเพื่อนไปวันก่อนแต่เพื่อนไปวันๆคนอย่างมึงไม่มีค่าเอาแต่ละวีรัน
เป็นงั้นนะ
ถึงมึงจะวิ่งกับกูมาทุกทางแต่มึงไม่มีคนไม่จริงมาก
คุณนี่เป็นไงครับเนี่ย
อ้อ มึงจะทำเหี้ยอะไรก็ทำไป คนอย่างมึงมันควรตายไป
เอ้า
คนอย่างมึงมีค่าไง แล้วคนอย่างมึงควรไปไหนก็ไปไกล คนอย่างไปไม่ไกลหรอกไอ้สัตว์มึงจะโดนกูตามล่า
เอ้า
คนอย่างมึงไม่มีค่าพอไหวสัตว์อย่าไปกวนตีนมาก คนอย่างมึงไม่มีค่าพอ
ไอ้เหี้ย
แล้วคนอย่างมึงยังไม่กล้าพวกกูมากมึงไม่ต้องมาทำท่าว่าเก่งกันนัก
เอ้าทำไมเป็นงั้นล่ะครับ